สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้าแดนจะพามาชมสวนนะครับ เพราะว่าวันนี้ไปขายของตลาดนัดมา ขายน้ำอ้อย ขายต้นไม้ไม้ประดับนะครับ หมดแต่วันนะครับ หมดตั้งแต่เที่ยง ก็เลยเย็นนี้ก็เลยมาดูสวนนี่นะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวนะครับ มีลูกแล้วนะครับ ปลูกมาเมื่อเดือนเมษานะครับ ก่อนเมษานิดหน่อยนะครับ มีอยู่3ลูกนะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ คาดว่าจะติดแล้วนะครับ นี่อีกลูกนะครับ คาดว่าจะติดลูกแล้ว เพราะว่าในเขตบ้านนาแดนไม่มีนะครับ ต้นมะพร้าวยังไม่เห็นมีสวนไหนมี ก็เลยทดลองเอามาปลูกดู2ต้น ก็ดูแล้วน่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่าออกลูกแล้วนะครับ นี่ก็เกือบเท่าลูกมะนาวแล้วนะครับ ลูกโตแล้วแต่ต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกปีแรก ซื้อมา2ต้นนะครับ ต้นนี้อีก นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นก็เท่าๆกัน แต่ต้นนี้ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกลูก ไม่รู้ว่ามันจะมีต้นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันมีต้นตัวผู้ตัวเมียต้นนี้อาจจะไม่ออกก็ได้ เพราะยังไม่เห็นดอกนะครับ สาเหตุที่นำมาปลูกก็เพราะว่าแถวนี้ไม่มีต้นมะพร้าวนะครับ ยังไม่เห็นมีสวนไหนมี ก็เลยเอามาปลูกไว้2ต้นทดลองนะครับ ถ้าได้ผลดีก็จะขยายต่อไป นี่เวลาประมาณ 16:30 น.ของวันที่ 17 กันยานะครับ ก็มารีวิวให้ดูนี่เป็นไม้ด่างไม้ประดับนะครับ ปลูกไว้ในสวน มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ใครเข้ามาพอเห็นปุ๊บก็ต้องถ่ายไว้ก่อนนะครับ ไม้ประดับพวกนี้นะครับ เวลาตัดอินทผลัมก็มีคนมาซื้อในสวนก็มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ถ่ายรูปต้นไม้ด่างนี่ก่อนเลย แล้วก็ไปถ่ายต้นอินทผลัมนี่ครับ ออกดอกสีแดงนะครับ ดอกแดงก็มี นี่เป็นต้นอินทผลัมที่ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูฝรั่งนะครับ อันนี้ฝรั่ง 10 กว่าวันแล้วนะครับ รากยังไม่โผล่นะครับ ยังไม่มี เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ต้นนี้ออกแล้วครับ รากนี่นะครับ เห็นรากขาวๆนะครับ ถ้ารากเป็นสีน้ำตาลเมื่อไรก็ตัดได้นะครับ ตอนนี้รากขาวอยู่ ก็ยังตัดไม่ได้ อย่างอันนี้นะครับ รากก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว แต่ก็ต้องรออีกหน่อย รอให้รากมันออกมาเยอะๆอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยจะตัดได้ อันนี้ก็ออกแล้วนะครับ ออกก็ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับ ตอนไว้นี่ 10 กว่าวันแล้ว ก็ดูแล้วน่าจะได้ผลนะครับ ออกทุกต้นราก ฝรั่งตอนนี้ทรงพุ่มก็เหมือนกันนะครับ กับฝรั่งทาบกิ่ง เหมือนกัน ลูกก็ออกดกเหมือนกัน ลูกใหญ่เหมือนกัน แดนเคยเก็บไปโตเต็มที่กับประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ฝรั่งกิมจู ลูกละ1 กิโลก็มีนะครับ เมื่อวานนี้เก็บไปลูกหนึ่ง8 ขีดกว่าๆนิดหน่อย แต่ว่ามันอยู่ในร่มนะครับ มันจะไม่ดกเหมือนอยู่กลางแจ้ง มันอยู่ร่มกล้วยร่มมะพร้าว นี่ก็เป็นกล้วย เอ็นลงมาดูเหมือนต้นจะโค่นนะครับ <laughs> เอ็นมากไปต้องหาไม้มาค้ำนะครับ อย่างนี้ นี่เป็นต้นอินทผลัมที่แต่งกิ่งไว้หลายต้นนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีเวลามาดึงกิ่งดึงกาบออกนะครับ เพียงแต่เลื่อยกาบไว้เฉยๆ เพราะว่าต้องไปขายน้ำอ้อยขายไม้ประดับทุกวัน เพราะว่ามันจะต้องมีรายได้ทุกวันนะครับ ถ้าเรามัวมาทำอย่างนี้มากก็รายได้ก็จะหายไป อันนี้เอาไว้เวลาจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันมีไม่มาก ก็มีพันธุ์กินสด 12 ต้น พันธุ์กินสุก 10 ต้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกมะพร้าว เป็นขนุน เป็นน้อยหน่ามะม่วง น้อยหน่าจะอยู่ด้านหน้า มะม่วงอยู่ด้านหลัง ส่วนอินทผลัมกับมะพร้าวจะอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่สั่งซื้อมาจากบ้านแพ้วนะครับ เขาบอกเป็นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย ดูในรูปครับเตี้ยมากครับ ลูกนี้จะกองกระดินเลยนะครับ เขาบอก3 ปีออก แต่นี่ผมปลูกมาพร้อมอินทผลัมปีนี้เป็นปีที่6นะครับ เพิ่งจะออกปีแรก ยังไม่ได้ชิมครับว่าจะหอมไหม แต่ที่แน่ๆเลยก็ไม่เหมือนในรีวิวนะครับ ต้นมันจะสูง เนี่ยลูกแรกนะครับ สูงประมาณน่าจะเมตร 30หรือเมตร 50นะครับ จากดินขึ้นไปพวงแรก แต่ที่ดูรีวิวที่สั่งซื้อทาง YouTube ก็ลูกกองกระดินเต็มไปหมดนะครับ ดกมาก แต่ว่าเอามาปลูกแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นที่ดินนะครับ อาจจะเป็นที่ดิน แล้วก็มีติดอยู่ต้นเดียวนะครับ หรือดินมันอาจจะไม่เหมาะสมกับการปลูกมะพร้าวต้นนี้ก็ออกมา10 กว่าช่อนะครับ ก็มีช่อละลูกช่อละ2 ลูกนะครับ ไม่ดก ก็มีต้นนี้ต้นเดียวที่มีลูกเยอะสุดสำหรับต้นนี้ก็ยังไม่ติดเลยครับ ได้แต่ออกจันอย่างเดียวออกงวงอย่างเดียวแต่ยังไม่ติด นี่นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งจะเริ่มออกนะครับมะพร้าวต้นนี้เพิ่งจะเริ่มออกมีช่อหนึ่งมันเป็นอย่างนี้นะครับ สาเหตุที่ทำแล้ว เสียหาย ทำมากแล้วเสียหาย ล้มลุกคลุกคลานมา2 ครั้งก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราทำเยอะแล้วเราก็ขาดทุน น้าแดนเลยมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ค่อยเป็นค่อยไป เก็บ ผลทำมา6 ปี เริ่มเก็บอินทผลัมน้อยหน่ามะม่วง ปีที่3ก็เริ่มเก็บได้ ปีนี้ปีที่6เก็บมา3 ปี แต่มะพร้าวเขาบอก3 ปีออกนะครับ แต่มันก็ไม่ออกมันมาออกเอาปีที่6นะครับ ก็ยังไม่ได้ชิมลูกแรกนะครับ ว่าเป็นไง เดี๋ยวถ้าลูกแรก ชิมได้เมื่อไร แก่เมื่อไรเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นด้วยเขาหลอกขายพันธุ์ หรือว่าดินเราไม่ดี อันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ ถ้า ดินเราเลยไปสั่งมาใหม่ ถ้ารุ่นใหม่ เป็นเหมือนเดิม ก็แสดงว่าเป็นที่ดินเรา ถ้าเกิดรุ่นใหม่ เตี้ยดีดกดี ก็แสดงว่ารอบแรกโดนหลอก โดนเขาหลอกขายพันธุ์นะครับ <laughs> ก็มีอยู่2 อย่างแค่นี้นะครับ เพราะว่าที่ล้มละลายล้มเหลวมา2 ครั้งก็เพราะอย่างนี้นะครับ ปลูกเยอะขายไม่ออกบ้าง ไม่ติดบ้าง ก็เลยต้องค่อยๆไปนะครับ ปลูกทีละนิดละหน่อย2 ต้น3 ต้น5 ต้น อย่างมะพร้าวก็ซื้อมาแค่2 ต้นนะครับ มาแค่ทดลองดูก่อน ถ้าได้ผลก็จะขยายเอาเองนะครับ ขยายต่อ จากกิ่งของมัน สำหรับวันนี้ก็พามาชมสวน ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ